นี่ อ่อนแรงเนี่ยคือมีการเจ็บขาหรืออ่อนแรงเฉยๆครับ อ่อนแรงใช่ไหม วิธีเดินใช้ไม้เท้าอะไรปกติไหมครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพูดนะครับเดี๋ยวคุณลุงมานั่งหน่อย อ่อนแรงนี้เฉพาะขาเดียวนะ เอ็นหลังลงเลย โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไปก่อนนอน
ฮะ
เดี๋ยวไปก่อนนอนเอาไป
อย่าลุงพิงมาเลยนะครับ
คุณลุงครับเดี๋ยวสวมแมสนิดนึงครับ สวมแมสนิดนึง
ปิดไปเลยครับลุง ลุงปิดเลยครับแมส ใส่แมสเลยครับ ครับผม ตอนนี้มีอาการเป็นไงบ้างครับลุง
ก็ขามันแข็งเลย
ขาแข็ง
ขาแข็งด้านขวาเนี่ย
ครับ มีโรคประจำตัวเป็นอะไรบ้างอะลุง
ก็ความดัน
ความดัน
นี่ผมเป็น มาก่อนรักษาอยู่พนังเก้า
ครับผม
บางใหญ่นะเขาก็ไล่ไป
ขอนิ้วครับ
แต่อาการขาแข็งเนี่ยคือเคยเป็นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
นี่ครับ
ไปแล้วตอนนี้เป็นหนักเลย
นิ้วลงนิ้ว
ทุกทีก็เป็นอยู่แล้วประจำตัวแต่วันนี้แรงมันหนักขึ้นใช่ไหม
ใช่ฮะ
แต่ที่เดินได้นี่ก็เริ่มเดินไม่ค่อยได้แล้วก็มีอาการปวดเลยใช่ไหมครับ
เดินได้ แต่ไม่ เดิน
แชทน่าจะปกติแหละดูค่าความดัน
98นะแต่
นี่แล้วก็ลายขาปกนะ ลายขาปกนะ
ศูนย์งานที่1 15ป่วยชายรายมีอาการขาแข็งบริเวณขาด้านขวา และมีอาการปวด สาเหตุจากโรคประจำตัว มีสติถามตอบรู้เรื่อง นำ25รพ.บางใหญ่เป็น
คือปกติชาอย่างนี้ เลยไหมลุงขาเนี่ยปกติตอนแรกอะชาปะ
ไม่ใช่งวดนี้เนาะมันยกไม่ขึ้นเลยนี่นะแขนเกิดยกไม่ขึ้นเลย
อ๋อปกติยกได้ปกติ
ครับยกได้ ก็หาย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะกดล็อก ค่อยๆขยับไปครับ ป้า